จุดเริ่มต้นของการคำนวณ ในยุคโบราณมนุษย์เริ่มต้นทำความเข้าใจโลกด้วยวิธีง่ายๆ แต่ทรงคุณค่าชายคนหนึ่งกำลังจัดเรียงก้อนหินเพื่อใช้แทนตัวเลข ส่วนอีกคนบันทึกจำนวนด้วยขีดเส้นบนแผ่นหิน นี่คือจุดกำเนิดของการคำนวณที่ต่อมากลายเป็นรากฐานของคณิตศาสตร์และเทคโนโลยีในปัจจุบัน ทุกก้อนหินและทุกขีดเส้นคือก้าวแรกของความรู้ที่เปลี่ยนโลกตลอดไป เครื่องคิดเลขยุคแรก ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อช่วยเหลือในการคำนวณที่ซับซ้อนในงานวิศวกรรมและวิทยาศาสตร์เครื่องคิดเลขเหล่านี้ใช้กลไกเชิงกลที่ซับซ้อนในการออกแบบ แม้ว่าจะไม่มีความรวดเร็วและสะดวกสบายแต่ก็ถือว่าเป็นความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่สำคัญ แนวคิดเครื่องจักรคำนวณอัตโนมัติ ชาลส์ แบบเบจได้เสนอแนวคิดเครื่องจักรคำนวณอัตโนมัติ ซึ่งถือเป็นพื้นฐานสำคัญของคอมพิวเตอร์สมัยใหม่ แม้ว่าแบบเบจจะไม่สามารถสร้างเครื่องจักรเหล่านี้ให้เสร็จสมบูรณ์ได้ แต่แบบแปลนและแนวคิดของเขาถือเป็นรากฐานสำคัญของวิทยาการคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์เครื่องแรกเอเนีย ซึ่งถือเป็นหนึ่งในคอมพิวเตอร์ดิจิทัลเครื่องแรกของโลก มันถูกออกแบบมาเพื่อช่วยในงานคำนวณทางวิทยาศาสตร์และการทหารและก็เป็นก้าวสำคัญในประวัติศาสตร์การพัฒนาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ การพัฒนาเข้าสู่คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในประวัติศาสตร์ของเทคโนโลยี ซึ่งเปิดโอกาสให้ผู้คนทั่วโลกสามารถเข้าถึงข้อมูลและเครื่องมือทางดิจิทัลได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้น คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลได้กลายเป็นเครื่องมือที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน คอมพิวเตอร์ในยุคปัจจุบัน คอมพิวเตอร์ในยุคปัจจุบันเป็นอุปกรณ์ประมวลผลที่มีความเร็วสูง ขนาดเล็กและพกพาสะดวกสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเพื่อสื่อสาร ค้นหาข้อมูลและทำงานได้หลากหลายปัจจุบันมีหลายรูปแบบ เช่นคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลโน้ตบุ๊กสมาร์ทโฟนด้วยการพัฒนาที่ไม่หยุดยั้งคอมพิวเตอร์จะยังคงเป็นส่วนสำคัญที่เปลี่ยนแปลงโลกและสังคมอย่างต่อ